สวัสดีค่ะ เรามาฟังดวง 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายนกันเลยนะคะ เรามาดูที่ราศีสิงห์ค่ะ ใครที่มีวันเกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ 16 กันยายน หรือใครที่มีลัคนาเวลาเกิดตรงกับราศีสิงห์เรามาดูกันเลยค่ะว่าราศีสิงห์นะคะ ในช่วงของเดือนนี้จะมีอะไรที่มาเตือนกันบ้าง มีแนวทางอย่างไรบ้างนะคะ แป๊บนึงค่ะ ตั้งจิตตั้งใจพร้อมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอพิมพ์ด้วย ชาวราศีสิงห์นี่ต้องระวังนะคะ ความเครียดค่ะนะคะ ความเครียด เครียดเรื่องอะไรอะคะ หมุนเงิน หมุนงานนะคะ หมุนเวลา นะคะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในช่วงของแบบ ก่อนที่เราจะแบบช่วงปลายปลายเดือนของพฤษภาคมที่ผ่านมาไหม เผลอๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างได้นะคะ มันทำให้แบบ ชาวราศีสิงห์อาจจะแบบเกิดความรู้สึกน้อยๆ ตึงเครียดนะคะ มีหลายเรื่องมากเลยนะคะ พระธาตุลมขึ้นมานะคะ ระวังค่ะ เอาในสิ่งที่ต้องเตือนกันก่อนนะคะ ใครที่คาดหวังหรือว่าจะบอกว่าอะไรอะใครที่สมัครงานไว้ดีกว่านะคะ สมัครงานไว้หรือว่ารอวีซ่านะคะ รอเอกสารนะคะ รอแล้วรออีกนะคะ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยยังไม่ผ่านนะคะ ต้องรออีกสักนิดนึง ถ้าจะได้รับข่าวดีที่รอคอยเนี่ยนะคะ หมอพิมพ์มองนะคะว่าอาจจะเป็นช่วงของปลายปลายเดือนนะคะ ปลายปลายเดือนนะ อาจจะต้องผ่านวันที่ 19 ไปแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข่าวดีทางไกลอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ ต้องรอหลังช่วงวันที่แบบ 19 หรือว่าสัปดาห์ที่ 4 ของเดือน มิถุนายนนะคะ เพราะเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนทำอะไรเหมือนติดติดขัดขัดแม้กระทั่งแบบอะไรที่เราวางแผนไว้ เราตั้งเป้าหมายไว้ มันเหมือนแบบยังไม่ได้รับคำตอบ ต่อให้เราสมัครงานไว้สมัครแล้วสมัครอีกนะคะ รอสัมภาษณ์แล้วนะคะ ก็ยังไม่มีใครติดต่อมาอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเรื่องของการสมัครงาน ถ้ามันจะได้จริงๆงานประจำงานระยะยาวหมอพิมพ์ยังเห็นว่ายังไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะงานพาสไทม์งานวิ่งลอก งานที่จับเสือมือเปล่าสามารถทำได้นะคะ จะได้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายขายของกินขายของโชห่วยเงินผันเข้ามาได้ไม่ขาดมือนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รองานประจำยาวๆหมอพิมพ์มองว่ายังไม่เห็น หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของด้านการบริการ ช่วงนี้อาจจะมีแบบเขาเรียกว่า งานที่เราดีลไว้ที่เราแบบมีการวางแผนไว้งานโปรเจกต์ที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงประมาณปลายปลายเดือนของเดือนพฤษภาจนถึงคาบเกี่ยวมาเดือนมิถุนายนเนี่ยมันอาจจะถูกยกเลิกกลางคันหรือโครงการบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดยกเลิกนะคะ หรือว่าหยุดชะงักนะคะ ไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวัง หรือเรากำลังรอนะคะรอฟังข่าวสารนะคะรอเกี่ยวถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของงานออนไลน์ถูกปิดกั้นเกิดความเครียดลูกค้าลดน้อยลงนะคะหรือใครที่มีงานประจำทำก็โดนลดบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่แนะนำเลยค่ะว่าช่วงนี้งดมีปากเสียงกับใครบ้างสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างในสถานที่ทำงานรวมถึงบุคคลที่อยู่ในญาติพี่น้องครอบครัวด้วย นะคะตรงนี้นะคะ ต้องขอเตือนไว้เลยว่าต่อให้เรานะคะเป็นคนที่ถูกต่อให้เราแบบเถียงกันทะเลาะกันชนะมากแค่ไหนแต่คนที่เครียดคือตัวเรา นะคะมันจะมาพร้อมกับความเครียดมาพร้อมทั้งความกดดันนะคะแล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารที่มันจะทำให้เรามามีปัญหาที่หลังอย่าตกปากรับคำใครนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะถ้าเกิดรับปากใครแล้วเราทำไม่ได้ตามเป้ามันเครียด นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาในช่วงนี้เอาแค่แบบแก้ไขปัญหาได้ทีละเปราะ แต่ว่าจะคาดหวังว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะมันจะสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีหมอพิมพ์มองว่าไม่นะคะมองว่าไม่นะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะคะหมอพิมพ์มองว่ามีประมาณอยู่ประมาณ 60% แต่ว่ารอจังหวะนะคะมันจะไม่ได้แก้ไขทันทีทันใดนะคะบางคนเกิดความเครียดหรือบางคนก็ถูกเลิกจ้างมาแล้วสำหรับใครที่มีงานประจำแต่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งตกงานมาหมาดๆนะคะก็มีโอกาสที่จะสมัครงานได้แต่ว่าอาจจะเป็นงานที่แบบ เราอาจจะไม่ถนัดหรือว่ามีปัญหากับผู้ร่วมงานได้ถ้าเกิดเราเป็นพนักงานใหม่เข้าไปอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะแบบเจอคนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเรานะคะรวมถึงเจ้านายคนที่รอบข้างอาจจะแบบเขาเรียกว่า ลักษณะของการสื่อสาร มันเกิดความขัดแย้งหรือขัดข้องขึ้นนะคะถ้าเจอปัญหาช่วงนี้หมอพิมพ์แนะนำว่านะคะ พยายามปิดหูปิดตาอะไรที่แบบเราพอรุ่มรวยได้นะคะให้คุณทำนะต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะคะเพราะว่าคุณจะได้รับแรงกดดันมากๆเลยแต่ยังไงซะหมอพิมพ์เป็นกำลังใจให้หรือใครที่มีงานประจำอ่ะคุณก็จะได้รับมอบหมายอ่ะนะคะ จากงานจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นทำให้เราต้องทำงานเหนื่อยกว่าเดิมเป็น2เท่าหรือเปล่าหรือบางคนต้องไปรับผิดชอบงานแทนคนอื่นไหมนะคะใครที่มีลูกน้องบริวารคุณก็ต้องเข้าไปแก้ไขอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องขององค์กร นะคะข้าราชการสายตำรวจทหารนะคะหรือว่าอาจจะมีคนเข้าใจเราผิดนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะว่ามันก็จะเป็นแค่ช่วงนี้แหละหลังจากนั้นมาสถานการณ์จะคลี่คลายได้แต่ว่าคุณต้องรอจังหวะเวลาเท่านั้นเอง นะคะไม่ได้เลวร้ายค่ะเพียงแต่ว่าสถานการณ์รอบข้างมันทำให้คุณตึงเครียดมากกว่าสรุปปัญหามาจากสิ่งรอบข้างที่เข้ามากระทบ ทำให้เกิดความเครียดกับเจ้าชะตาสำหรับใครที่ เกิดในราศีสิงห์นะคะแต่ว่าเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะคะเพราะฉะนั้นหมอพิมพ์ทายกว้างๆนะบางคนก็อาจจะตรงนะคะบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้น หรือเบาๆค่ะชาวราศีสิงห์ก็จะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะคะหรือว่าบางทีหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าเลขอาจจะไปออกตรงที่สุขภาพก็ได้บางคนกำลังรอนะคะรอผลของการวินิจฉัยโรครอผลเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดนะคะหรือต้องมีเกณฑ์ที่แบบไม่พาตัวเราก็พาคนรอบข้างที่ไปพบหมอพบแพทย์ซึ่งมันเกิดในสภาวะของการตึงเครียดบางคนก็กลัวว่าจะค่าใช้จ่ายไหมนะคะอุบัติเหตุไหมอะไรประมาณนี้นะคะมันตึงเครียดหรือเบาๆบางคนก็ได้ไปพบปะคนที่แบบ ไปขึ้นลงขึ้นศาลนะคะแจ้งความอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของแบบสื่อโซเชียลก็ได้อันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดการพาดพิงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มันก็จะมีบางท่านบางรายที่จะแบบมีเรื่องตรง กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าขอให้ใช้สติแล้วกันเอาละค่ะ มาเกี่ยวเรื่องของอาหารการกินพ่อค้าแม่ขายนะคะก็พูดง่ายๆว่าก็จะโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนขายปาดหน้าเค้กการตัดราคาทำให้เกิดความเครียดได้นะคะปัญหาเรื่องการเงินก็ยังต้องแก้ไขอยู่นะคะใครที่ตกปากรับคำเกี่ยวเรื่องของการเงินอย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งเชื่อใจ นะคะเพราะว่าคำพูดคำมั่นสัญญาบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้นะคะเขาก็จะบิดเบือนหรือว่าไม่ได้รักษาคำพูดนะคะ ถ้าเรามีเงินในกลุ่มของคนที่มีเงินแนะนำว่าไม่ให้ใครหยิบยืมเพราะว่ามันกลับกลายมันจะเป็นปัญหาในภายหลังได้นะคะหรือใครที่รอเงินอยู่ช่วงนี้การเงินจะล่าช้ากว่าที่เราคิดแต่ข้อดีก็คือว่าต่อให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเจอปัญหาเรื่องเงินมามากเท่าไหร่นะคะสภาวะเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะคุณยังหมุนได้บางคนหมุนได้ยังเฉียดฉิวนะคะถือว่าสถานการณ์แก้ไขได้โดยองค์รวมหรือปัญหาที่คุณเจออยู่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยก็ได้แต่ว่าต้องเฝ้าระวังเพราะว่าอะไรรู้ป่ะบางทีอ่ะเราเจอสถานการณ์ที่แบบ มันเป็นเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาบางทีเราอาจจะเกิดจากปัญหาที่เราไม่คาดคิด นะคะอะไรที่เราไม่คาดคิดนี่แหละคือความประมาทเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบรู้ทางหนีทีไล่ไว้ด้วยนะคะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะ เอาละค่ะเรื่องการเงินหมุนได้จ้านะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าแพลนให้ดีแล้วกันเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากบางคนจะหมดไปเกี่ยวเรื่องซื้อแว่นตัดแว่นใหม่เผลอทำแว่นหักแว่นแตกโทรศัพท์แตกเครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารนะคะหรือเกี่ยวกับบางคนก็จะต้องแบบค่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยอินเทอร์เน็ตโดนตัด <coughs> หรือให้ระวังเกี่ยวเรื่องฟ้าฝนนะคะฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายมันอาจจะเสียหายได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ เอาละค่ะนะคะ มาดูนะคะ การเงินหมุนได้นะคะ แต่เครียดนะคะ เครียดก่อนแล้วได้ทีหลังค่ะ ความรักก็ยังเป็นประเด็นค่ะ ช่วงนี้ก็จะเครียดไง เพราะว่าจะพูดกับคนในครอบครัวไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือมันเรื่องแตกคอกันในครอบครัว นะคะ จะได้รับแรงกดดันแหละ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะสามารถเคลียร์กันได้ บางคนเบาๆก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการหึงการหวงนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งอะไรกันภายในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ ลดความแรงนิดนึง เพราะว่าชาวราศีสิงห์อาจจะมีเรื่องหัวร้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมาจากความเครียดแหละค่ะนะคะ ต่อคือพูดง่ายๆปัญหาทุกอย่างเงินมาปัญหาจบ หมอพิมพ์ก็ขอให้เงินมาเร็วๆแล้วกันในสิ่งที่ชาวราศีสิงห์หวัง นะคะสำหรับคนโสดไม่ต้องพูดถึงช่วงนี้แบบว่าโฟกัสให้เกี่ยวกับเรื่องดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลกับปัญหาการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินความเป็นอยู่ในครอบครัวก่อนสำหรับคนโสดหมอพิมพ์ยังไม่ได้มองเห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะมีรักใหม่ที่ดีๆเข้ามา ต่อให้มีมาก็ พ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยค่ะ เป็นความรักที่มันเกิดจากความเครียดมาพร้อมกับปัญหานะคะ เอาว่าความรักยกเว้นไปก่อนข้ามไปก่อนในช่วงของเดือนนี้ค่ะ นะคะ วันที่ดีจ้านะคะ วันที่ดีของชาวราศีสิงห์ก็จะเป็นวันจันทร์ จันทร์อังคารพุธได้ค่ะนะคะ จันทร์อังคารพุธได้ นะคะ เราก็จะเป็นวันเสาร์เลย สำหรับสัปดาห์แรกนะคะ สัปดาห์แรกนี้หมุนเงินจำนวนมาก สัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่4ดีนะคะ สัปดาห์ที่2และสัปดาห์ที่3ช่วงนี้ปิดหูปิดตาอย่ายุ่งกับใครเด็ดขาดนะคะ ไม่ผสมโรงเกี่ยวเรื่องของการติฉินนินทาค่ะ เพราะว่า เขาก็จะโทษเรานะคะ จำไว้นะคะว่า ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดขึ้นมาเขาจะโทษเรานะคะ หรือว่า มันจะมีเหตุทำให้แบบปัญหาเนี่ยย้อนกลับมาหาเราได้นะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดจ้า นะคะ มาเครียดกันซะขนาดนี้นะคะ เอาที่แน่ๆโชคลาภพอมีค่ะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางก็ต้องบอกว่าต้องเช็คเกี่ยวกับเรื่องลมฟ้าลมฝนวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องของการขับรถ อย่าขับรถเร็วค่ะนะคะ อย่าขับรถเร็วนะ เพราะว่ามีโอกาสที่เราแบบเขาเรียกว่าอาจจะเจออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงที่แบบวิสัยทัศน์ในการมองเห็นไม่ค่อยดีเท่าที่ควร อันนี้ต้องแนะนำเลยค่ะว่ารถคันไหนนะคะ ที่ประกันอุบัติเหตุหมดรวมถึงเจ้าชะตาด้วยนะคะ ประกันอุบัติเหตุหมดเราก็ต้องรีบต่อนะคะ อย่าปล่อยให้ขาด ถ้าปล่อยให้ขาดปล่อยให้หลุดมือปัญหาส่วนใหญ่มันก็มักจะเกิดช่วงที่มันหมด หรือว่าเราไม่ได้ต่อนั่นแหละค่ะ เบาๆเลยแก้เคล็ดในการทำ ประกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของตัวเจ้าชะตานะคะ แล้วคนในครอบครัวนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องประกันรถยนต์ด้วยนะคะ เอาละนะคะ รถคันไหนได้เสียได้ซ่อมรถคันนั้นออกจ้ะ นะคะรถคันนั้นออกนะ แล้วก็โชคลาภนะคะ มาจากเลขประทัด หรือถ้าเกิดจะเสริมดวงนะคะ ถ้าเกิดวัดไหนที่มีการเกี่ยวกับเรื่องของการหล่อนะคะหล่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระมหากษัตริย์เป็นพระเจ้าตากพระเจ้านเรศวรร่วมบุญหล่อพระดู หรือเบาๆก็ไปกอฟันให้เลือดมันออกนะคะ เพราะว่าเป็นการแก้เคล็ดหรือถ้าเกิดใครบริจาคเลือดได้ก็ลองบริจาคดูนะคะ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงของเดือนนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่เสียหายนะคะนะ เอาละค่ะ หรือบางคนน่ะนะคะ เรื่องใครที่ฟันอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วย กระดูกฟันแตก เหงือกอักเสบ การผ่าเกี่ยวกับเรื่องของฟันรากคุดเลยพวกนี้ เบาๆก็ไมเกรนปวดหัวจ้านะคะ เพราะว่าความเครียดมันมาประดังประเดไงนะคะ ความเครียดมันมาแบบหลายทางที่เข้ามากระทบอะจนทำให้ชาวราศีสิงห์เกิดความเครียด แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวความเครียดหมดไป ถ้าเราเข้าใจเรื่องของธรรมชาตินะคะ เครียดมันไม่ได้เกิดสติไม่ได้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นเราให้ยอมรับความจริงค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละเปราะนะคะ ถ้าเราปล่อยวางยิ่งไม่คาดหวังอะไรที่เรารอแล้วมันจะได้ช้า นะคะ แต่อย่างน้อยข้อดีเบาๆอาจจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินลาภปากนะคะ บางคนก็จะวางแผนเดินทางไปกับกลุ่มหมู่คณะ วางแผนไปเจอนะคะ วางแผนไปท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องการวางแผนส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหมอพิมพ์เห็นว่า เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางใกล้และเดินทางไกลไปแถบน้ำแถบทะเลไปงานเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะสำหรับใครที่รอวีซ่าอยู่หรือว่าการเดินทางต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของตม.การตรวจเช็คพวกนี้นะคะ ต้องระวังให้ดีเลยนะคะ หรือใครที่อยู่ต่างประเทศก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องของการตรวจสอบ และก็การเดินทางกลับด้วยนะ อันนี้ต้องระวังสำหรับใครที่อยู่ต่างแดนโดยที่เป็นลักษณะของแบบโรบินฮูดหรือเป็นผีน้อยนะคะ อันนี้ต้องระวังต้อง save ตัวเองเยอะๆเลยค่ะ อ่ะนะคะทิศที่ถูกโฉลกของเรานะคะ เราชาวราศีสิงห์ก็ทิศเหนือจ้านะคะ ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบเกษตรกรรมเกษตรกรช่วงนี้นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องศัตรูพืชและฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะนะคะ วางแผนทางหนีที่ไล่ให้ดีให้พร้อมอย่าประมาทค่ะ เอาละนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวเลขเลขรถเลขคันไหนที่เสียได้ซ่อมออกนะ แล้วเลขประทัดใครที่จุดเลขประทัดมานะคะ แล้วก็เลขหน้าไพ่นะคะโชคโดยรวมก็มีประมาณ 40-50% นะคะ มันไม่ได้มากนะคะ เอาเป็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย อย่าเพิ่งคาดหวังอะไร นะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรนะ ถ้าจะซื้อนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าจะซื้อเนี่ย ก็จะบอกว่าให้ซื้อเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ตัวกลางเครื่องไหนได้เสียได้ซ่อม แล้วก็เลขหน้าไพ่ก็จะเป็นเลข 4224 นะคะ 1661 ได้นะคะแล้วก็จะมี 529 ค่ะ 529 และ 19 ค่ะนะคะ สีเสริมดวงค่ะ ก็จะเป็นขอเน้นเป็นสีเบจนะคะ เป็นสีเบจ สีครีมได้นะคะ สีเหลืองได้ค่ะ ฟ้าน้ำเงินได้นะคะ แล้วก็จะมีสีอะไรอีกบ้างนะคะขาวได้ค่ะ เอาละค่ะนะคะสุขภาพไมเกรนเหงือกปากฟันนะคะถามหาหรือโรคร้อนในเบาๆนะคะก็ถือว่าเป็นดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์นะคะเรามาดูไพ่อีกใบหนึ่งค่ะช่วงนี้มันเหมือนแบบจะทำอะไรมันก็เหมือนมีอะไรฉุดๆติดๆขัดๆยังไม่ราบรื่นไม่ลื่นไหลนะคะหมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการแบบ สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะมันเหมือนว่าทำอะไรมันยังไม่โฟล์ นะคะลองเข้าไปแก้ไขดูทีละเปาะนะคะก็ไม่ต้องเครียดไปนะคะเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะหมอพิมพ์ก็หวังว่านะคะการทำนายดวงก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่เกิดในราศีสิงห์แล้วกันนะคะ เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ